กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาหน้าหม่ำเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ติดตามหน้าหม่ำหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะท่านผู้ชมหน้าหม่ำก็ตายแล้วฟื้นเนาะค่ะเนาะ มีจิตสัมผัสกับท่านผู้ชมฝันเห็นอ้าย ผู้ที่ตายไปแล้วนั่น เอาเนื้อมาให้ เอาเนื้อมาให้แล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลขนะมัมเป็นเลขสามโตว สามโตวกับสองโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดนะคะเนาะไปรับชมกันนะมัมพร้อมๆกันค่ะแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะไปรับชมรับฟังกันนะมัมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดี
ครับสวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้าหม่ำค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ครับผมน้าหม่ำนี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่มีเส้นครับ เนาะ เพิ่นก็ เป็นคนแบบว่า ตายแล้วฟื้นนะครับเนาะน้าหม่ำเนาะ
ครับ รถล้ม
ครับผม รถล้มอืมตายคืนว่าง่ายๆเนาะ
ตายครับ ตายขึ้นห่วยเป็นเท่าไรขึ้นนะครับนอนอยู่โรงพยาบาลครับ
ครับ ครับ โอ้ครับผม
เพราะว่าผีใหม่ๆมาเอาไปอยู่นำครับ
พี่ไม่มาบ่
ครับอยู่มาแต่เที่ยวบุญบั้งไฟยโสนะครับ
ครับผม
มาเลย บูบนะครับรับใน
รับใน
ครับไปส้นกันกับมอไซค์เขาก็หักผมก็หัก
อืม
ต่างคนก็ต่างพิการ
โอ้ครับผม
ผมที่เก็บหนักทั้งเก็บทั้งเสียเงินให้เขา
โอ้ครับอาบ่เป็นหยังเนาะ
ครับ <laughs> ฟาดเคราะห์ครับ
อ่านมาแล้วฟาดฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
ครับ ช่วงอายุกำลังยี่สิบสี่ปีครับ
ยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้าบ่ครับ
ครับ
ที่เขาเป็นเจเพศเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ล่ะ
ช่วงหักแต่แรก
ครับเพิ่นตายแล้วฟื้นเพิ่นก่อนเพิ่นตอนเพิ่นตายเพิ่นว่าเพิ่นไปเห็น นรกเห็นสวรรค์ตอนที่ลงไปคลิปแรกๆครับ แต่มามื้อนี้ครับวันที่หนึ่งกันยานี่วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ เอฟ ซี นำมามีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆครับ มาฝาก เอฟ ซี ครับสิเป็นตัวใดเรื่องเล่าเป็นแนวใดครับ นำมาครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ
ครับ เมื่อคืนก่อนผมฝันว่าผมได้มาดังไฟต้มไข่กินอยู่แต่กี้เป็นครัวนะครับบ้านน้อยหลังนี้ครับ
ครับเป็นขั้ว
ครับต้มเอ่อไข่สามลูกครับสามฟอง
ครับ
ตอนแดงผมสิกินข้าวแดง
ครับ
ผู้เดียวผมอยู่ผู้เดียว
ครับ
พอดีอ้ายคือจั่งอ้ายเพิ่นเสียน่ะคือเพิ่นคือจั่งเพิ่นบ่ได้เสียนี่ครับ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงเหล้ามื้อนั้นเงินเดือนเพิ่นออกครับ
ครับ
เพิ่นโลด เงินเดือนออกเพิ่นสิมักมาชวนผมนี่ล่ะเป๊กธรรมดานะอ้ายชายครับ
ครับ ครับผม
ครับเพิ่นเลย ขี่มอไซค์มาซื้อนั่นล่ะครับเนื้อ มาจุมาอันนี้ย่างกินกันครับ
ครับ ครับผม
ครับมันก็ก๊อกหน่อยนะครับ
ครับ
อาจ๋าไอ้แก่อันข้าวเนาะครับ
คาเสื้อคาเสื้อ
ครับขาดเชื้อครับ
<laughs> ครับผม
ครับ นี่แหละครับ ถ้า
อ้ายมา
อายุเพิ่นก็สิห้าสิบเก้าหกสิบนี่แหละครับ
อืมห้าสิบเก้าย่างหกสิบ
ครับ
เพิ่นได้บอกเลขบ่
ก็มีแต่นี่แหละครับเนื้อ
เอาเนื้อมาให้
เอาเนื้อมาให้อันนั้นเล็กๆกับย่างเพิ่นมักกินย่างนะครับ
โอ้ครับผม
เพิ่นบ้านน้องผมมักตกเด็ก
ครับ
นี่มันสิออกนี่บ่ครับเนื้อเนื้อเท่าแล
เนื้อนี่ครับแปลเป็นตัวใดล่ะครับเนื้อบาด
แปดเก้าครับ <chuckles> จั่ง
แปดเก้าบ่ครับน้าหม่ำ
ครับผมมักเอง
โอ้มักแปดเก้าเด้อครับน้าหม่ำเพิ่นมักแปดเก้าอันนี้เป็นครัวบ่มีบ้านเลขที่เนาะครับ
ครับ ครับ
ต้มไข่จะฟอง
ไข่สามฟองครับ
สายไข่สามฟองเนาะคะเนาะ
ผม ผมปอกกำลังสิกินเนี่ยอ้ายเพิ่นมา
โอ้
ครับ
ก็เลยว่าอย่าฟ้าวกินเพิ่นว่านี่กินตกเด็กกับย่างเนื้อซะก่อน
ค่ะ
ครับ
ไข่น่ะเก็บไว้เพิ่นว่าพากันใส่เนื้อกับตกเด็กอยู่บ้านนี่ครับย่างกินกันอยู่นี่
ค่ะ
ครับไข่สามฟองก็สิสามศูนย์แล้วเนาะครับ
โอ้
เอฟ ซี
แม่นครับ
ครับผม
ไข่สามฟอง
ผมว่า
อันนี้บ้านเลขที่หลังนี่แหละครับนี่เท่าไหร่นี่นี่นี่บ้านนี่
โอ้บ้านเลขที่หลังใหญ่นี่ครับสามสามแปดครับ
สามสามแปดครับหลังที่น้าหม่ำเพิ่นอยู่นี่ครับอันนี้เป็นครัวเนาะ
ครับเป็นครัวครับตรงหม้องโรงเก็บรถครับ
ครับ ครับอืมของจอดรถครับผมสามสามแปดบ้านเลขที่แล้วก็ไข่สามฟองกับสามศูนย์น้าหม่ำมักเลขนี่เก้าแปดบ่ครับ
ครับ
อายุอ้ายนี่ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าเข้าหกสิบนี่แหละ
ครับผมแต่เพิ่นบ่ได้มาบอกเนาะ
ครับ
ครับให้ เอฟ ซี เปเอากับเนื้อนำกับไข่นำเนาะครับ
ครับ
เอฟ ซี เนาะ
แม่น
ครับนี่ล่ะแนวทางอันตายแล้วฟื้นไปไปไสก็เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังจักหน่อยนะครับน้ำมันไปเห็นหยังแหน่
โอ้ไปเพื่อนอันนี้พูนตากับยายกับเนี่ยพ่อแม่กับอ้ายผู้เพิ่นเสียเนี่ยเพิ่นพาไปเที่ยวทั้งเมืองสวัสดิ์บ้านเพิ่นอยู่นะครับ
โอ้หม่องเมืองเพิ่นของเพิ่นเนาะ
แม่นครับเฮ็ดเป็นบ้านไผ่หญ้าหลังตะเบาะตะแปะแล้วครับแบบบ้านโบราณนะครับ
ครับ อืม โอ้ครับเป็นสุ่มเป็นสุ่มไป
แม่นครับเห็นหมดครับคือจั่งโอ้ผมไปเลาะเบิ่งหายก็ว่ามันอันนี้คือจั่งบ่แม่นเมืองผีเมืองนรกนะครับคือจั่งบ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
เป็นหมู่บ้านของคนตายอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แม่นครับ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะทำว่าไปบ้านผีก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อืม
เพิ่นต้องสิแกล้งคุณตาแหละครับ มาส่งผมมาว่ามาไปแม่ลงเมือกันสิตายได้อยู่นี่
โอ้ครับผม
เพิ่นกลับมาช่วงผมลอย ผมนอนอยู่บ้านน้อยหลังนี้สามเดือน
ครับ ครับ
ผมตายแล้วฟื้นเอา
ครับ
ลุกขึ้นมานั่งโจโคเฉยๆอะ
ครับ
เขาจนว่าเงิดผมง่อยเขาจนว่าซื้อโลงไว้ไม่ตาว่าสิตาย <chuckles> ลุกขึ้นนั่งเฉย
ครับ <chuckles> ครับผมนี่ล่ะครับเนอกคนเฮาก็
ดวงมันถึงขาดเนาะค่ะเนาะ
บ่ถึงคาดก็นี่ล่ะครับก็ยังบ่ได้ไป
แม่น
ครับท่านผู้ชม เนาะก็เอาลองเอาตัวเลขของน้าหม่ำไปเสี่ยงลองเบิ่งครับปัญหาฝันเกี่ยวเลขชุดนี้มักเลขตัวนี้ของน้าหม่ำของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะติดตามไปฝาก
ครับ
เอฟ ซี นานๆจังฝันเทื่อนึงครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้เนาะครับเนาะครับให้ เอฟ ซี คอมเมนต์แปลมาบอกนำเด้อครับเด้อมาบอกเบาแอมเราทงกับทีมงานนำแน่เนื้อกับไข่นี่สิแปลเป็นแนวใด
เนื้อ
เนื้อนี่
เนื้อเป็นหนึ่ง
เนื้อหนึ่งบ่
นอหนูเดะ
เออเนื้อหนึ่ง
แม่นบ่ หรือแนวหนู
เนื้อน้ำหนึ่งสิหนึ่งหยังเท่านั้นล่ะหนึ่งสามศูนย์บ่ปิ้งไข่นำ
หนึ่งสามศูนย์ไทย
แม่นครับหนึ่งสามศูนย์
ครับผม ครับผมนี่แหละครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้าหม่ำ
ก็นี่แหละครับที่ฝันนี่แหละผมมาครับครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
เอฟ ซี อันนั้นร่องเจียงเบิ่งครับ
ครับอุ้ยขอบคุณได้หลายครับน้าหม่ำครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะน้าหม่ำขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมน้าหม่ำนั้นตายแล้วฟื้นค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นอ้ายผู้ที่ตายไปแล้ว เอาเนื้อมาให้มากินมาย่าง อยู่บ้านเลขที่สามสามแปดสามสามแปดแล้วก็ต้มไข่สามฟอง เอาเนื้อมาให้ก็ตีให้เป็นหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์น้าหม่ำมักนั้นมักเลขเก้าสิบแปดค่ะท่านผู้ชมเก้าแปดเก้าแปดอายุของอ้ายนั้นอายุเก้าห้าสิบเก้าปีค่ะท่านผู้ชมห้าเก้าห้าเก้าก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหม่ำนะคะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมเลาะทรงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ